สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เราจะมาโปรโมท channel น้อง Neo Gamer TV นะครับผมมาโปรโมทให้เขานะครับ จริงๆน้องเขามีอีก channel หนึ่งนะครับผม แต่ก็นะครับ เขาใช้โปรแกรมอันนี้นะอัดนะ โมบายเส้นเนี่ย จริงๆเขามีอีก channel หนึ่งนะ เนี่ยฮะ channel น้องคนนี้นะน้องนีโอ อันนี้ channel เก่าเขานะ เนี่ยน้องนีโอทุนหน้าน้องนีโอ
ดีนะพวกผมในการ Neo Gamer TV นะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวพัดลมนะ พัดลมเนี่ยนะเนี่ยที่ถือเนี่ยมันจะมีอยู่ตั้งแต่เบอร์ 1นะครับ แล้วก็เบอร์ 2เบอร์ 3แรงน้องๆอันนี้150ที่ซื้อมาจาก
สวัสดีครับผมในรายการ New Gamer นะวัน นี้ต้องขอโทษที่แบบต้องลบคลิปไป
เธอไม่เคยหันมาอีกไม่เคยที่จะแยแส ไม่เคยที่จะส